มุมภายในสามเหลี่ยมติดตัวแปร หาอย่างไร มาดูกัน
อันนี้เขาโจทย์ต้องการหา A B C นะครับว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหนนะครับแสดงว่าเราต้องรู้มุมก่อนว่ามุมประมาณอะไรนะครับ ว่ามุมมันเท่ากันไหมมุมเท่ากันกี่อันหรือเท่ากันหมดนะฮะเดี๋ยวมันมีประเภทให้ดูนะครับ ผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็เอาเอิ่ม x นะครับบวกนี้ครับ หนึ่งร้อยลบสองส่วนสาม x นะครับแล้วก็ บวกกับสองส่วนสาม x แล้วก็บวกกับยี่สิบจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่นะครับตรงนี้ก็ตัดไปหายนะครับนี่ x อันนี้หนึ่งร้อยนะฮะนี่ยี่สิบก็บวกกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่า x มีค่าเท่าไหร่ครับก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบไปลบก็กลายเป็นร้อยเหลือหกสิบครับเหลือหกสิบองศาจบ นะฮะเดี๋ยวเราแทนค่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น x นะไหม x มีค่าเป็นหกสิบ หนึ่งร้อยลบสองส่วนสาม หนึ่งร้อยลบสองส่วนสาม x คือคือหกสิบ ก็เอาสามตัดนะฮะสามอะไรสาม สองเป็นหกนะฮะ ก็ได้หนึ่งร้อยลบใครครับลบสี่สิบ ตอบหกสิบครับตรงนี้ อ่าเท่ากันสองอันแล้วนะต่อมาสุดท้ายครับสองส่วนสามคูณกับใคร x ก็คือหกสิบ แล้วก็มาบวกกับยี่สิบซะสองส่วนสามคูณกับหกสิบได้ยี่สิบนะฮะยี่สิบคูณกับ สองก็กลายเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกอีกยี่สิบกลายเป็นอะไรครับหกสิบว้าวเท่ากันหมดเลยนั้นข้อนี้นะถ้ามุมเท่ากันหมดเลยนะครับนะฮะหกสิบเท่ากันนะครับมันจะเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรครับด้านเท่านั่นเอง